มาตรา สี่สิบ ทางเลือกที่ หนึ่ง จ่ายเพียง เจ็ดสิบ บาทต่อเดือน ได้รับความคุ้มครอง เมื่อสมัครขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สี่สิบ ทางเลือกที่ หนึ่ง ได้รับความคุ้มครองกรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย นอนพักรักษาตัวที่โรงพยาบาล หนึ่ง วันขึ้นไป รับค่าทดแทนการขาดรายได้วันละ สามร้อย บาท ไม่นอนโรงพยาบาลมีใบรับรองแพทย์ รับวันละ สองร้อย บาท ทั้งผู้ป่วยในและผู้ป่วยนอก รับรวมกันไม่เกิน สามสิบ วันต่อปี กรณีทุพพลภาพ รับเงินทดแทนการขาดรายได้รายเดือนเดือนละ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาท ขึ้นอยู่กับระยะเวลาการส่งเงินสมทบเป็นเวลา สิบห้า ปี กรณีเสียชีวิตผู้จัดการศพได้รับค่าทำศพ สองหมื่นห้าพัน บาท หากชำระเงินสมทบครบ หกสิบ เดือน ก่อนเสียชีวิต ได้รับเงินเพิ่ม แปดพัน บาท ทั้งนี้สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ สายด่วนกระทรวงแรงงาน หนึ่งห้าศูนย์หก หรือเพิ่มเพื่อนทางไลน์ สำนักงานประกันสังคม สร้างสรรค์หลักประกันดีๆ โดยสำนักงานประกันสังคม